สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูกันในสวนในแปลงต้นไม้ของดาวกันนะคะ ในสวนในแปลงของดาวเนี่ยก็จะมีตัวนี้ด้วยค่ะนี่ เดินวุ่นวายอยู่นะคะ เป็นหมาน้อยของดาวเองไม่น้อยแล้วล่ะ ก็ตัวใหญ่อยู่นะ แล้วก็ช่วยคุ้ยเขี่ยจากแปลงสวยๆงามๆก็จะเป็นมีสภาพแบบนี้นะคะ เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ คุ้ยเขี่ยจนแบบว่าวางกับพื้นก็ไม่ค่อยจะได้แล้วนะเนี่ย คุ้ยหาที่นอนกันค่ะที่เย็นๆนะทำตรงไหนก็มาคุยตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะย้ายไปย้ายมาค่ะ ย้ายมาย้ายไปตลอดเลย จากที่ที่แบบว่าเคยสวยๆนะ บางทีก็ดูรกๆนิดนึงก็ เป็นไปตามสภาพนะคะ นี่อันนี้เราก็พามาดูต้นไม้สวยๆที่บ้านดาวกันค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นตระกูลพวกกวักมรกตนะคะ ที่เราทำการชำไว้มีหลายแบบหลายอย่างเลยค่ะ มีกวัก มรกตแคระนะคะดำค่ะ แล้วก็ส่วนด่างจะอยู่ฝั่งกันโน้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตระกูลดำแคระนะคะดำจะเยอะมากเลยค่ะนี่ เพราะเราตัดแต่งกิ่งบ่อยนะ พอตัดแต่งกิ่งเราก็เอานำมาชำต่อค่ะ กิ่งแก่ๆนะคะ เหลืองๆแบบนี้เราก็สามารถที่จะชำได้นะคะ พอชำเดี๋ยวพอกิ่งเนี่ย เขาแก่ตายไปนะคะ เขาก็จะมียอดใหม่หน่อใหม่ขึ้นมาทีนี้เราก็ ตัดออกนะคะ แล้วก็บำรุงไปเรื่อยๆค่ะ แค่นี้เราก็จะได้กวักมรกตกอใหม่ต้นใหม่สวยๆแล้วนะคะ ไม้มงคลต่างๆที่ปลูกง่ายมากๆค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็พามาดูสภาพนะคะ ต้นไม้ที่บ้านดาวกันเองค่ะสำหรับการเลี้ยงดูดูแลเนี่ยก็เคยทำคลิปไปหลายคลิปแล้วก็ตามไปดูกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ